เมื่อผ่านพ้นความหนาวเหน็บของฤดูหนาวก้าวย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ชาวจีนต่างก็ร่วมกันเฉลิมฉลองประเพณีเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ที่รู้จักกันในนามเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเทศกาลนี้ถือว่าเป็นเทศกาลใหญ่ที่พี่น้องชาวจีนในประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างมากเช่นกัน โดยมีการทำความสะอาดบ้านเรือนตกแต่งคำอวยพรอันเป็นมงคล มีการรวมญาติมิตรเพื่อเซ่นไหว้บรรพบุรุษแสดงถึงความกตัญญู และที่สำคัญที่สุดคือการไหว้เจ้าขอพรในเทศกาลตรุษจีนนี้เอง ในปีนี้เทศกาลตรุษจีนตรงกับนักกษัตริย์ขานซึ่งชาวจีนเรียกว่าไทสวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถืออย่างมากจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งอาจกล่าวได้ว่าแทบไม่มีพี่น้องชาวจีนท่านใดยังไม่เคยไปสักการะคือตัวเหล่าเอียกงหรือเจ้าพ่อเสือ แต่เดิมศาลเจ้าพ่อเสือเป็นศาลเจ้าของคนไทยโดยตำนานเกี่ยวข้องกับเสือตัวหนึ่งซึ่งมากด้วยคุณธรรมจนผู้คนสร้างรูปเคารพไว้เพื่อกราบไหว้บูชา ส่วนรูปเคารพของเทพเจ้าตัวเหล่าเอียกงนั้น ได้รับการอัญเชิญจากประเทศจีน มาประดิษฐานอยู่ที่ศาลเจ้าเก่าที่สำเพ็ง ต่อมาในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จึงได้อัญเชิญมาไว้ที่ศาลของเจ้าพ่อเสือเดิมซึ่งมีทำเลเป็นทางสามแพร่งจึงเป็นศาลเจ้าที่มีเทพเจ้าตัวเหล่าเอียกงและเจ้าพ่อเสืออยู่ด้วยกัน เทพเจ้าตัวเหล่าเอียกงนั้นคือรูปแทนของเจ้าชายเจินอู่ที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เจ้าชายเจินอู่คือเจ้าชายราชวงศ์ฮั่นผู้ฝักใฝ่ในการปฏิบัติทางศาสนา ประวัติของเจ้าชายได้รับการบันทึกไว้ในสมัยราชวงศ์หมิงว่า ได้เสด็จประพาสมาจนถึงเขาไท่เหอซาน ซึ่งต่อมาได้ชื่อใหม่ว่า อู่ตังซาน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเขาบูตึง อันเป็นสถานที่สัปปายะ ซึ่งเจ้าชายได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอยู่นานถึง สี่สิบสอง ปี โดยไม่ได้กลับไปยังวังหลวงอีกเลย โดยตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ บนยอดเขาบูตึงมีสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย โดยเฉพาะยอดเขาสูงสุดที่เรียกว่า จินติ่ง ซึ่งมีศาลเจ้าเป็นสีทอง ได้ประดิษฐานรูปเคารพของเจ้าชายเจินอู่ และมีนักพรตเต๋าเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าอีกด้วย ซึ่งสัญลักษณ์ประจำตัวของเทพเจ้าเจินอู่ คืองูและเต่า อันเป็นสัญลักษณ์ทางธรรมชาติ อยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมของท่านนั่นเอง ดังนั้นจึงเป็นการสรุปได้ว่า ศาลเจ้าพ่อเสือนั้นเป็นการผนวกความเชื่อและความนับถือของสองเชื้อชาติ ทั้งชาวจีนและชาวไทย อยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งมีอายุยาวนานถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ปี โดยศาลเจ้านี้นอกจากจะเป็นที่เลื่องชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังคงความงดงามด้านสถาปัตยกรรม และการตกแต่งภายในอีกด้วย โดยเฉพาะโบราณวัตถุที่อยู่ภายในศาลเจ้า บางชิ้นมีความเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี เช่น ลวดลายปูนปั้น กระเบื้องเคลือบสี และกระถางปักธูปเป็นต้น ปัจจุบันศาลเจ้าพ่อเสือตั้งอยู่บนถนนตะนาว ใกล้เสาชิงช้า เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เปิดให้ผู้นับถือทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติศาสนา ได้กราบไหว้บูชา เรียกว่า เป็นการสานสัมพันธ์ความเชื่อให้รวมเป็นหนึ่งเดียว ในศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ที่เดียว